안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง trainee นะครับอดีต trainee จาก SM Entertainment นั่นเองในตอนนี้ได้มีการรวมตัวกันของอดีต trainee จาก SM Entertainment นะครับซึ่งก็มีรูปปล่อยออกมานะครับว่ามี karina จาก aespa นะครับแล้วก็แชยอนจาก kep1er เนี่ยได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันกับเพื่อนๆนะครับที่เคยเป็นเด็ก train ใน SM Entertainment มาก่อนเหมือนว่าสาวๆเนี่ยจะไปเที่ยวกันแล้วก็มีการถ่ายรูปกับตู้สติกเกอร์ออกมาแล้วก็นำมาแชร์กันต่อด้วยนะครับรูปนี้ก็น่ารักมากๆเลยทำให้เห็นเลยนะครับว่าความสัมพันธ์ของเด็กๆ trainee ใน SM นั้นเนี่ยน่ารักแล้วก็รักกันมากๆเลย มีการนัดไปเที่ยวกันนอกรอบด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในค่ายเดียวกัน ไม่ได้เดบิวต์ร่วมกันแต่ว่าความสัมพันธ์ของการฝึกมาด้วยกันอย่างยาวนานนั้นเนี่ยก็ทำให้ทุกคนนั้นยังคงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็รักกัน แถมยังนัดไปเที่ยวด้วยกันอยู่หลายครั้งเลยนะครับในตอนนี้ก็มีรูปออกมาแล้วสำหรับการถ่ายรูปร่วมเฟรมกันแฟนๆเนี่ยดีใจแล้วก็ชื่นชมในความสัมพันธ์ที่น่ารักนี้กันมากๆเลย karina กับแชยอนนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้จะเดบิวต์แล้วก็กำลัง active ปล่อยผลงานเพลงทำกิจกรรมต่างๆอยู่ก็ยังมีเวลาว่างนะครับแล้วก็นำเวลาว่างนั้นเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนๆด้วย นอกจากจะมี karina แล้วก็แชยอนนั้นแล้วครับยังมีอีกหนึ่งสาวที่เรานั้นเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับนั่นก็คือจองมินผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Girls Planet ไนน์ไนน์ นะครับซึ่งก็เป็นอดีตเด็ก train จาก SM Entertainment เช่นเดียวกันก็ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันด้วยนะครับทุกคนน่ารักกันมากๆเลยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีน้องพลูนะครับซึ่งน้องพลูเนี่ยก็เป็นอดีตเด็ก train ชาวไทยของ SM เช่นเดียวกันก็ยังเป็นอดีตเด็ก train ที่เป็นชาวไทยอีกด้วยนะครับก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ถ่ายรูปร่วมเฟรมนี้กันมาด้วยแถมที่สำคัญนั้นเนี่ยยังมีการอัพรูปนะครับลงใน ไอ จี ส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับมีรูป karina เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยเช่นเดียวกันแฟนๆเนี่ยหลังจากที่ได้เห็นนะครับก็เข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยบางคนเนี่ยถึงกับถามเลยนะครับว่าน้องพลูได้มีการเรียก karina นั้นว่าพี่นาคเหมือนกับแฟนคลับชาวไทยที่ชอบเรียก karina ว่าพี่นาคกันบ้างหรือเปล่าด้วยนะครับซึ่งแฟนๆเนี่ยก็ตื่นเต้นกับโมเมนต์นี้กันมากๆเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้เนี่ยบ่อยครั้งเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการร่วมเฟรมกันของ karina aespa แชยอน kep1er นะครับแล้วยังมีจองมินจาก Girls Planet ไนน์ไนน์ ร่วมกันกับอดีตเด็ก train SM นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เคย train อยู่ใน SM มาเช่นเดียวกันดูเหมือนว่าจะยังสนิทสนมกันมากๆเลยนะครับทั้งไปช้อปปิ้งและก็ยังไปถ่ายรูปร่วมกันอีกด้วยแฟนๆเนี่ยก็ฟินโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้นะครับโดยเฉพาะ เอส เอ็ม Stan ที่ติดตามเด็กๆ sm Rookie มาตั้งแต่แรกๆนะครับในตอนนี้เนี่ยก็หัวใจฟูกันไปแล้วที่ได้เห็นการกลับมาร่วมเฟรมกันแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งของอดีตเด็ก train จาก SM Entertainment นะครับ หากใครเนี่ยที่เคยติดตามเด็กๆ SM Rookie กันมาบ้างนะครับหรือว่าเด็ก train ของ SM นั้นเนี่ยพอจะคุ้นหน้าคุ้นตาใครกันมาบ้างเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็มาพูดถึงความสัมพันธ์ที่น่ารักนี้ของเด็ก train ใน SM นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตเด็ก train กันไปแล้วเนี่ยแต่ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของทุกคนนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมและก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปเที่ยวด้วยกันถ่ายรูปร่วมกันช้อปปิ้งด้วยกันน่ารักมากๆเลยนะครับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวน่ารักน่ารักของเด็กๆ trainee จาก SM ที่ถึงแม้ว่าจะแยกย้ายกันไปเนี่ยแต่ว่าก็ยังคงกลับมานัดเจอกันเที่ยวด้วยกันอยู่นะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรมาเล่ามาแชร์ให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง